Det var regn ute. Jag pratar med katt. เดี๋ยวปล่อยให้เข้าบ้านนะคะพี่น้อง เอาเอาไปเช็ดกับกางเกงคอย ยิ่งเปียกอยู่ เราปล่อยให้เขาเข้าบ้านนะคะ ไม่ใช่แมวเราเนาะ นั่นนั่นนั่น เช็ดเอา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 เช็ดกับพรมฉันเสร็จแล้ว อุ้ย อุ้ย ไม่ไม่ยอมให้ถ่ายหน้านะพี่น้อง แมวเขานะคะ ดูสิมันไม่ยอมให้ถ่ายหน้านะ มันรู้มากจริงๆเลย รู้ว่าเราถ่ายเนาะ อืมอืมจิ๊ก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 รู้ว่าเราถ่ายแล้วไม่ยอมให้ ให้เราถ่ายหน้าหล่อๆเลยเนาะ ตัวนี้ไม่ค่อยหล่อเท่าไหร่ อีกตัวดำนะสิ แต่ไม่ค่อยเห็นเนาะ แมวเพื่อนบ้านพี่น้อง จึ๊กจึ๊กลายสวย ตัวยาวมาก เอา มาอู้ยจะจะถ่ายขยะ ถ่ายยากถ่ายเย็นพี่น้อง ไม่ใช่แมวเราก็อย่างนี้แหละ นะเอาเช็ดเข้าไป เอ้ยจ๊ะเอ๋เอาเช็ดเช็ดเช็ด ตัวเปียกฝน เอา เอาเข้าไป ไปให้ฉันถ่ายขยะสิ ขยะบ้านฉันยังไม่ได้ดูดฝุ่นเลย <laughs> ฝุ่น ฝุ่น เอาเอาเช็ดเข้าไปนี่ พรมอย่างดีเลยเนี่ย พรมอันเนี้ยซักไม่ได้เด้อ ขนสัตว์นะคะเนี่ย โอ้ย มีแต่ฝุ่นยังจะให้เราถ่ายอีกเนาะ เอาไปแฮนสโพมัส ไปเลย นะ โอ้ย ถ่ายยากถ่ายเย็นนะเธอเนี่ย ไม่เป็นใจให้ฉันเลย เป็นนางแบบหน่อยได้ เป็นนายแบบให้หน่อยวันเนี้ย <laughs> เป็นนายแบบให้หน่อยค่ะ ไม่ใช่แมวเรามันก็เลยแบบ จุ้งจุ้งจุ้ง ตะเอ ไหนดูหน้าหล่อๆก่อน ดูหน้าหล่อๆก่อนเร็ว ไม่ยอมตัวยาวๆเนาะ เช็ดเข้าไปเอา มีอะไรให้ดมเนี่ย บ้านยังไม่ได้ดูดฝุ่น หืม มามา บ้านยังไม่ได้ดูดฝุ่นเลย ปัดฝุ่นไปเมื่อกี้เนี่ย เอาเมื่อกี้มดเต็มเลย เอามดเต็มเลย เอาเอาเข้าไป เอามาให้ฉันถ่ายขยะอีกแล้ว เอาเอาเอา เอา จุ้ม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 มา เห็นมดเดี๋ยวจะกินมดแล้วกินได้แล้วมดน่ะมดเต็มเลยมดดำเนาะ เอาเอาให้ฉันถ่ายรองเท้าเก่าๆอีกแล้ว โอ้ย เจ้านี่นี่ไม่รู้จักช่วยทำมาหากินเลย นี่โยคะท่านี้ดีนะเนี่ย ยืดเส้นยืดสาย อ้าวให้ฉัน ไปไหนล่ะฮะไปไหนล่ะหนุ่มหล่อ มีลูกกี่คนแล้วหนุ่มหล่อเนี่ยฮะ ดูหน้ามันไม่ไม่ให้ถ่ายหน้านะตัวยาวยาวนะพี่น้อง ตัวยาวมาก ไม่ยอมให้ถ่ายความหล่อเลยนะ นั่นนั่น นั่น นั่น ถ่ายยากถ่ายเย็นถ่ายยากถ่ายเย็น กักขังหน่วงเหนี่ยวไว้สักสามวัน นั่นนั่นนั่นเช็ดตัว เช็ดตัวกับพรมฉัน ลายสวยตัวยาวมาก นะ นั่นนั่นนั่นจะไปไหน ไปยุ่งกับเขาสิ คันมาเดี๋ยวเกาให้ ฉันก็กลัวเธอเหมือนกันนะกลัวเธอจะกัดฉันน่ะ รู้มาก นั่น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 มาเช็ด มาเช็ดมือถือฉันอีกแล้ว นั่นนั่นนั่น นั่น นั่นเห็นกระจกไหมเนี่ยเห็นตัวเองในกระจกไหมหัดดูซิ แหมเปียกฝนแล้วมาเช็ดพรมเขาสบายเลยนะเนี่ย เปียกฝนแล้วมาเช็ดกับพรมเขานะ แหมร้ายกาจฉลาดมาก ฮะเอาเช็ดเข้าไปเออ ตัวผู้ตัวเมียเนาะ เอาเอา เอา จะถ่ายเธอท่าไหนดีเนี่ยฮะเอาเลียเข้าไปขนนะ เอาทำความสะอาดเข้าไปขนยาวยาวเลียหน้าเลียตาตัวเองด้วยสิ ฮะดูหน้าดิ หน้าไม่หล่อเลยมีขี้ตาเต็มเลย นั่น เปียกฝนมาแล้วก็ เอา ปัดเข้าไปฝนอ่ะขนขน อืม อ่ะทำเข้าไปไม่มีใครเขาทำให้หรอก พ่อแม่ก็ ปั้นแต่ลูกขายจนรวยละ ท้องมาคลอดขาย นะ เดี๋ยวจะขังเอาไว้สักวันเนี่ยให้อด อดข้าวอดน้ำ ไอ้ตัวดำน่ะดีตัวดำน่ะหน้าขรึมไม่เห็นยังไม่เห็นมาเลย เอาเลียเข้าไปขนน่ะเดี๋ยวก็ออกไปก็เปียกฝนอยู่ดีอ่ะ ไม่ชอบอยู่บ้านชอบวิ่งมาบ้านชาวบ้านเขา บ้านตัวเองก็มี ไม่รู้จักอยู่ นะ ใช่ไหม บ้านมีไม่รู้จักอยู่หรอกชอบมายุ่งบ้านคนอื่นเขา ดูหน้าก็ไม่หล่อเลยหน้าไม่เคยล้าง เอาไปในครัวอีกแล้วเอาตาม ตามมาเลยยืนตรงขยะอีกแล้วให้ฉันถ่ายขยะอีกแล้ว ฮะ ชอบมาให้ฉันถ่ายตรงขยะ ฮะ เอาไปไหนอีกอะ ยุ่งกันในครัวอีกแล้วเอาไปตรงนั้นยิ่งไม่สะอาดอยู่ เอาขึ้นไปวิ่ง ขึ้นไปวิ่งบนลูกนี่ขึ้นไปนี่วิ่งบนนี่ไปขึ้นไป จะกินไหมไข่ เพราะว่าเขาให้อาหารแมวให้อาหารเม็ดหรือเปล่าเราไม่ทราบนะคะ ไม่กินนะคะพี่น้อง ไม่กิน มาป้อน ดมเข้าไปไม่เคยกินไข่ไม่รู้จักไข่อีก เอามาดมมือคนอีกเอา แค่นี้แหละพี่น้องสวัสดีค่ะ